Ho! Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. All the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride and sing a sleighing song tonight. Ho!
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Hey!
Merry Christmas and Happy New Year!
สวัสดีค่ะ ครูปลาขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะครูหนิงค่ะ ปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ
สวัสดีค่ะครูแอลค่ะ ขอให้ไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ สวัสดีค่ะครูศรีค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะ ทุกคนเลยนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณครูนีค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ ครูกุดค่ะ ขอให้มีความสุขในทุกวันค่ะ
สวัสดีค่ะครูนิดค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ
สวัสดีค่ะครูแจ๋วค่ะ ขอให้ทุกคนห่างไกลโควิดนะคะ สวัสดีค่ะครูกิ่งค่ะ ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บค่ะ
สวัสดีค่ะครูจอยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะครูติ้มค่ะ ขอให้รวยขอให้รวยค่ะ สวัสดีค่ะครูต้อยค่ะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะครูดาค่ะ สวัสดีปีเสือค่ะ แข็งแรงแข็งแรงค่ะ
สวัสดีค่ะครูตุ้มนะคะ มีความสุขมากๆในปีหกห้านี้นะคะ รักนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะครูอีฟนะคะ แล้วก็น้องๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านห้วยนางทุกคนนะคะ ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข มีความเจริญ สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปราศจากโควิดนะคะ รวยรวยรวยเฮงเฮงตลอดปีและก็ตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ
เย้
Dance.